สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ เช้าวันจันทร์แบบนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มาอัปเดตรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่น่ารักโดเนทมาสนับสนุนรายการของเรานะครับ ขอขอบคุณคุณจุรพงศ์ครับโดเนทมา300 บาท คุณคมกฤษ32 บาท แล้วก็คุณหวานอ่อน50 บาท ขอบพระคุณมากๆครับ คุณหวานอ่อนนี่รู้สึกว่าจะโดเนทมาติดกัน2สัปดาห์แล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมและก็พี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะโดเนทเพื่อจะสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้นะครับ หรือว่าดูจากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปได้เลยครับ เอาละครับเรามาเข้าเรื่องราวของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 31 พฤษภาคม 2021 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์นะครับกับ A Quiet Place Part 2 ดินแดนไร้เสียง 2 ภาคต่อของเรื่องราวการเอาตัวรอดของครอบครัว ในดินแดนที่เต็มไปด้วยอสุรกาย ที่พร้อมจะเขมือบพวกเขาหากส่งเสียงดัง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้มีการเปิดตัวในสัปดาห์นี้เฉพาะในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ส่วนบ้านเราต้องรอในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ถึงจะได้ชมครับโดย A Quiet Place Part 2 ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 61 ล้านเหรียญ และก็ปัจจุบันทำรายได้เปิดตัวไปได้ที่ 58.5 ล้านเหรียญครับ ถือว่าทำรายได้เปิดตัวใช้ได้ครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 61 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าจะให้คุ้มทุนเรื่องนี้ต้องทำรายได้ 122 ล้านเหรียญอย่างต่ำครับเปิดตัวสัปดาห์แรกก็ทำรายได้มาเกือบครึ่งทางของต้นทุนแล้วนะครับ ก็นี่เป็นรายได้เฉพาะในอเมริกาเท่านั้นนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ที่สามารถทำกำไรในยุคโควิด -19 แบบนี้ไปได้ครับ มาต่อกันที่แอนิเมะขวัญใจน้องๆครับกับ Evangelion Thrice Upon a Time แอนิเมชันภาคสุดท้ายของซีรีส์ Evangelion ที่มีมายาวนานกว่า 26 ปีโดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 78.4 ล้านเหรียญ เอาใจสายแอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องครับกับ Detective Conan The Scarlet Bullet ยอดนักสืบจิ๋วโคนันกระสุนสีเพลิง เป็นแอนิเมชันยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie เรื่องที่ 24 เข้าไปแล้วนะครับ โดยโคนันในภาคนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 16 เมษายน ไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างเช่นเดียวกัน ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 87.4 ล้านเหรียญ มาต่อกันที่หนังอินดี้กันบ้างครับกับ Promising Young Woman สาวซ่าล่าบัญชีแค้น ภาพยนตร์อินดี้ทุนต่ำที่สามารถไปคว้ารางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 22 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 10 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 15.2 ล้านเหรียญก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มเรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้มาแบบเงียบๆเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่คุ้มทุนนะครับ ตอนนี้ต้องทำให้ได้ 20 ล้านเหรียญอย่างต่ำถึงจะคุ้มทุนครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ กับการพลิกบทบาทมาเป็น action star ครั้งแรกของบ๊อบโอเดนเคิร์กโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 13 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 16 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 48.9 ล้านเหรียญ รายได้เริ่มจะนิ่งแล้วนะครับ เรื่องนี้สัปดาห์นี้ทำรายได้เพิ่มมาไม่ถึงล้านเหรียญครับ แต่ก็เป็นภาพยนตร์ที่ได้กำไรไปแล้วนะครับ เรื่องนี้หายห่วงครับ แต่เรื่องนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ นั่นก็คือ Mortal Kombat ไม่รู้เป็นอาถรรพ์หรือยังไงนะฮะ หลังๆเนี่ยหนังจากเกมเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับ ก่อนหน้านี้ก็มี Monster Hunter นะครับ เรื่องนั้นนี่ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้ไปต่อแน่ๆแล้วเพราะว่าเจ๊งไปแล้วฮะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ยังพอมีลุ้นครับ Mortal Kombat เนี่ยเข้าฉายเมื่อวันที่ 8 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 55 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้อยู่ที่ 80.2 ล้านเหรียญครับ ก็อย่างที่เคยอธิบายให้ฟังไปในหลาย ๆ คลิปนะครับว่ารายได้รวมทั่วโลกที่เราเห็นอยู่นี้ อย่างน้อย 50% ต้องถูกแบ่งให้กับโรงภาพยนตร์นะครับ อย่าง Mortal Kombat ที่ทุนสร้าง 55 ล้านเหรียญเนี่ยก็ต้องทำเงินไปได้ประมาณ 110 ล้านเหรียญอย่างต่ำนะครับถึงจะคุ้มทุน ดังนั้น Mortal Kombat ในตอนนี้ยังขาดรายได้ในโรงภาพยนตร์อีกประมาณ 30 ล้านเหรียญครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยค่อนข้างยากครับกับตัวเลข 30 ล้านเหรียญแต่ว่ายังพอมีหวังสำหรับแฟนคลับของเรื่องนี้นะฮะ เพราะว่าตัวแปรสำคัญก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีฉายทางสตรีมมิ่ง HBO Max ด้วย ซึ่งทางสตูดิโอเนี่ยก็ต้องเอารายได้จากทาง HBO Max มาคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับว่าสรุปแล้ว Mortal Kombat เนี่ยจะได้กำไรหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะทำต่อหรือไม่ทำครับ เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ครับที่รายได้ในโรงภาพยนตร์เนี่ยก็ยังคงขาดทุนอยู่ฮะ นั่นก็คือ Raya and the Last Dragon เป็นผลงานแอนิเมชันเรื่องล่าสุดของทางดิสนีย์นะครับที่เขาฉายตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับ 100 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปเพียงแค่ 28.4 ล้านเหรียญเท่านั้นนะซึ่งถ้าเทียบกับ Mortal Kombat เนี่ยเรื่องนี้ยังถือว่าขาดทุนกว่าเยอะนะฮะเพราะว่าทุนสร้างค่อนข้างสูงนะครับก็ต้องไปลุ้นรายได้ทาง Disney Plus กันอีกทีครับสำหรับ Raya and the Last Dragon เรื่องนี้ก็เช่นกันครับต้องไปลุ้นกับทาง HBO Max เหมือนกับ Mortal Kombat นะครับนั่นก็คือ Tom and Jerry The Movie เป็นภาพยนตร์ comedy นะครับที่ผสมผสานตัวละครที่เป็นแอนิเมชัน 2D เข้าไปโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 79 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 114.5 ล้านเหรียญครับก็ชะตากรรมเดียวกันกับ 2 เรื่องก่อนหน้านี้ครับรายได้เฉพาะในโรงภาพยนตร์ยังคงขาดทุนอยู่ต้องไปลุ้นรายได้จากทาง HBO Max กันดูละครับ ส่วนเรื่องนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับนั่นก็คือ Godzilla vs Kong โปรเจกต์พิเศษยักษ์ชนยักษ์ของทาง Warner Brothers ที่เข้าฉายในบ้านเราตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 434.3 ล้านเหรียญทำกำไรให้กับทางสตูดิโอได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมเรื่องนี้ยังครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์จากฮอลลีวูดที่ทำเงินสูงสุดในปี 2021 ในขณะนี้อยู่ด้วยนะครับแต่ก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าจะครองตำแหน่งนี้ได้อีกไม่นานครับเพราะว่าขวัญใจมหาชนมาแล้วครับกับ F9 Fast and Furious เร็วแรงทะลุนรกภาคที่ 9 กลับมาอีกครั้งกับภารกิจซิ่งระห่ำของโดมินิก ทอเรโตและเพื่อนๆซึ่งในภาคนี้มาพร้อมกับปริศนาการกลับมาของฮานโดย Fast and Furious ภาคนี้มีการเปิดตัวเฉพาะในบางประเทศตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 229 ล้านเหรียญถือว่าทำรายได้ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นี่เป็นรายได้เฉพาะบางประเทศเท่านั้นนะฮะรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากจีนเกาหลีและก็รัสเซียนะครับส่วนอเมริกาเนี่ยจะเปิดตัวในวันที่ 25 มิถุนายนครับแล้วก็ประเทศไทยบ้านเราจะได้ชมกันในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ครับแฟนๆ Fast and Furious ในบ้านเราก็อดใจรอกันอีกนิดนึงครับก็จะได้ชมกันแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปดูที่มันหลุดมานะฮะคือหนังมันเข้าจีนน่ะมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีซูมมีอะไรโผล่ออกมานะครับก็อดใจรออีกนิดนึงครับอย่าเพิ่งไปดูอะไรแบบนั้นเลยฮะหนังที่เราชอบเนี่ยเราไปดูแบบคุณภาพดีๆภาพชัดๆเสียงชัดๆในโรงภาพยนตร์ดีกว่าครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการสนับสนุนเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับทำให้เขามีกำลังใจในการผลิตงานดีๆมาให้พวกเราได้ชมเรื่อยๆแบบนี้ครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 31 พฤษภาคม 2021 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง